ซีไม่ค่อยเป็นหวัดมีผลค่ะมีส่วนค่ะเพราะว่าวิตามินซีมันมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระบวนการภูมิคุ้มกันให้มันเป็นไปอย่างปกติอะเหมือนแบบไม่ให้มันบกไม่ให้มันพร่องอะเธอนึกออกไหมแล้ววิตามินซีร่างกายสร้างเองไม่ได้นะคะต้องกินเข้าไปเท่านั้นฉะนั้นแล้ววิซีเป็นตัวหนึ่งที่เชียร์ให้กินเป็นประจำ แล้วก็กินในฟอร์มที่เป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่าวิซีมันมีส่วนช่วยเสริมสร้างพวกคอลลาเจนด้วยเสริมสร้างแมกนีเซียมเดี๋ยวนะ แมกนีเซียมแล้วแต่ฟอร์มนะคะไม่ใช่ทุกฟอร์มนะคะและแมกนีเซียมจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับการคลายกังวลคลายเครียดก็มีเหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ฟอร์มนะคะแล้วแต่ฟอร์ม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ นี่มีคนแอบดูมีคนแอบดูมีคนแอบดู เมื่อกี้ได้มีใครดูรู้ไหมใครโสดไหมคะเป็นอีกเทปหนึ่งที่เชียร์ว่าสนุกมากแล้วก็ไม่ง่ายเลย จำพี่ในเรื่องเรือนไหมเป็นเรื่องละครที่เชียร์ชอบและภูมิใจในการที่ได้รับบทนี้มากๆค่ะภูมิใจที่ทำเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ดูสนุกมาก หุ่น firm มากยังใช้ผลิตภัณฑ์ที่เคย present ใช้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับเชียร์นะกรีดเลือดนี่คือเป็นคำว่าชาเม่นะ <laughs> เพราะว่ายังเป็นตัวที่กินอยู่สม่ำเสมอค่ะแล้วอย่างตัวคอลลาเจนนอนหลับก็ล่าสุดที่ออกมาก็กิน แล้วช่วยได้เยอะมากๆสำหรับเชียร์นะคะ เป็นนางเอกตลอดกาลในใจโอ้น่ารักมากขอบคุณค่ะ นั่นแหละ ตุ๊กตาไม่ขายต่อค่ะนี่ลูกเลยค่ะ ลูกเลยน้องตุ้ย น้องตุ้ยเป็นสนุปปี้อ้วนค่ะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ขายค่ะเป็นแฝด twin ค่ะ <laughs> กาแฟหอมอร่อยขอบคุณนะคะเหมือนของจะขาดอยู่ช่วงหนึ่งนะ IF ไม่ได้ IF เลยค่ะแต่ออกกำลังนี่ก็ แต่ก่อนออกบ่อยกว่านี้ตอนนี้ไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะกลับมามีวินัยแล้วค่ะชื่อตุ้ยค่ะชื่อเต็มๆชื่อตุ้ยนุ้ยค่ะแต่ตัดคำว่านุ้ยออกไปค่ะเหลือแต่คำว่าตุ้ยค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เป็นแฟนชาเม่มา4 ปีแล้วขอบคุณนะคะ เล่นหนังยังไม่ได้เล่นเลยค่ะตอนนี้มีแต่ซีรีส์นะคะ แฟนหนูหน้าเหมือนพี่เลยชมนางทุกวันน่ารักมากลูกแฟนหนูเป็นคนที่ ถือว่าถูกต้องมากๆ Hi Hi everyone from international fans Hi ค่ะ นั่นแหละค่ะก็จะบอกว่ารู้ไหมใครโสดเมื่อกี้เป็นเทปที่ชอบมากๆนะคะเป็นเทปที่ชอบมากแล้วก็ คือมันมีความหลากหลายทางเพศเยอะมากนะคะมีทั้งเป็นปรัชนีผู้ชาย ผู้หญิงที่สามารถคบกับผู้หญิงได้นะคะหรือแม้กระทั่งเป็น ผู้ทอมที่มีความน่ารักนะคะก็เป็นอะไรที่น่ารักมากสำหรับเชียร์เชียร์ว่าเทปนี้เป็นเทปที่ครบรสแล้วก็เหมือนได้เห็นความหลากหลายเชียร์ชอบที่ เวลาได้เห็นความหลากหลายอย่างเท่าเทียมอย่างเป็นเรื่องปกติอะเชียร์รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น ค่ะ เพราะว่า เชียร์มีความรู้สึกว่า เรื่องของ Pride อ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความหลากหลายทางเพศ อันนี้ย้ำมากๆเลยนะคะ มันคือเรื่องของความหลากหลายที่มันเท่าเทียมอ่ะ ฉะนั้นแล้วคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะรูปร่างไหน สีผิวไหน รูปลักษณ์อะไร อายุยังไงอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่านี่คือสิ่งที่ควรจะสนับสนุนมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่แบบว่า เอ้ย ต้องเพศที่มันแบบหลากหลายเท่านั้นถึงจะน่าสนับสนุนในเทปนี้ หรือว่าในเดือนนี้อย่างเงี้ย เชื่อว่ามันไม่ใช่ ใช่ส่วนหนึ่งใช้คำผิด แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ต้องใช้คำนี้ <laughs> หล่อตั้งแต่เล่ลวงหรอ เล่ลวงไม่แบบ มุมมามดั่งสัตว์ป่าที่ขยี้ใจหรอเธอ ค่ะ เซอร์ไพรส์ใช่ สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเมื่อกี้พูดถึงรู้ไหมใครโสดค่ะ ครอบครัวน้องผู้หญิงใช่ใช่เชียร์จะบอกว่าเมื่อกี้นะ ครอบครัวของสาวโสดนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสจะไปย้อนดูนะ ไปย้อนดูรู้ไหมใครโสดเทปล่าสุดที่เป็น special ที่เชียร์กับมะตูม กับพี่ปั้นจันพี่หอยนะคะ เพิ่งไปออกมาได้เลย เพราะว่า มันเป็นเทปที่มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงนะคะ สามารถคบกับผู้หญิงได้ เพราะว่าสาวโสดเนี่ยเป็นสาวโสดที่สามารถคบกับผู้ชายก็ได้คบกับทอมก็ได้ หรือคบกับผู้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลองไปดูค่ะ ครอบครัวน่ารักมาก คุณยายอยู่กับคุณแม่ คุณแม่ของสาวโสดก็เคยแบบเหมือนคบทอมอะไรอย่างงี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณยายมีความน่ารักมาก คือเขามีความเข้าใจในเรื่องของความรักที่หลานเขาเป็นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับ โอ๊ยเจอเชียร์ที่คอนเสิร์ตพี่มี่ขอบคุณนะคะ ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาจะต้องแบบคบเพศไหนเท่านั้นน่ะ แต่ว่าเขาเลือกคนที่ข้างในอ่ะนะคะ ซึ่งเชียร์ว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเชียร์ก็เป็นงั้น <laughs> ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ รักเชียร์แต่ตอนนี้รักน้องตุ้ยมากกว่ายินดีค่ะ รักตุ้ยเยอะๆนะคะ แอปแดงลงแล้วเหรอ อ้าวเดี๋ยวนี้มันไม่อยู่ในนอฟอแล้วเหรอ อยู่ในแอปแดงเหรอ ก็แอปแดงก็คือนอฟอปะใช่ปะ อยากดูละครเชียร์แล้วก็อยากดูเหมือนกันค่ะ คนดูเยอะมากนั่นนะสิ ยังไงก็ตามนะคะ Happy Pride Month นะคะทุกคน Happy Pride Month แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ อย่ามองแต่ว่า Pride Month เป็นเรื่องเพศนะคะ เชียร์อยากให้มองเรื่องความหลากหลายนะคะ ดูไม่จบน้องเจอคนโสดไหมไปดูเองสิเดี๋ยว spoil เผื่อมีคนแบบยังไม่ดูตรงนี้อยากดู ไปดูเองไปดูเอง รอมาบ้านที่เพชรบูรณ์โอ้อยากไปดูที่มากเลยค่ะวันก่อนเพิ่งพูดกับพี่หลุยส์สกอตเองค่ะว่าแบบ ได้ไป ดูเรื่องที่บ้างไหมเพราะว่ามีคนมาเสนอที่กับพี่หลุยส์สกอตนะคะอยู่แถวแถวเชียร์เลย เฮ้ยเพื่อนหน้าสดสวยจังหัวเป็นลูกวัวเลยเพื่อนไม่ได้เซ็ตอะไรเลยเพื่อน ชอบดูตอนอุ่นในรัก เพื่อนมีงานพรายอะไรของไทยรัฐอยากไปให้ไปทำคู่กันบอกได้นะ เดี๋ยวไปทำด้วย เพื่อนมีไปทำอะไรของงานพรายบ้างปะ ใช่ กันแดดใช้ดีมากขอบคุณนะคะ แก๊งบันเทิงไปอ๋อเพื่อนไม่ลงเองหรอเพื่อนไม่ลงหน้างานเองหรอ เป็นแฟนคลับตั้งแต่แรกโอ้ขอบคุณนะตั้งแต่แรกเกิดเหรอคะอย่าบอกนะว่าเรียกชื่อเชียร์ก่อนชื่อคุณแม่เรื่องจริงปะเนี่ย จริงหรอ ขอบคุณนะ อ๋อโดนดองว้าย ไม่ไปละ <laughs> เพื่อน happy ดีนะช่วงนี้ ไม่ได้อ่านข่าวเลยค่ะไม่ได้อ่านข่าว แต่เพื่อนเชียร์คือคุณมิ้นไทยรัฐนะคะไทยรัฐทีวีนะคะติดตามเพื่อนเชียร์ได้นะคะคุณมิ้นอรัชพรนะคะ ใช่ สวัสดีค่ะ พี่คลอดน้องตุ้ยไหมใช่พี่คลอดออกมาเอง เนี่ย แต่ว่าตอนพี่แบบเบ่งตุ้ยออกมา พี่เบ่งแรงไปหน่อย คออ่ะจริงๆตุ้ยเขามีคอนะมันเลยเหมือนโดนแรงอัดของลมอ่ะปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันก็เลยแบบคอหายนะคะลูกตุ้ยก็เลยไม่มีคอ ใช่ เนี่ยค่ะลูกตุ้ย ใช่แต่อย่านั่งเอียงสิลูก โอเค ใช่ค่ะลูกตุ้ยก็เลยไม่มีคอยังไม่นอนนอนอยู่ค่ะตอนนี้นอนอยู่ ใช่ค่ะนอนอยู่นะคะ อยากได้ ไม่ให้ ไม่ได้ นี่ลูก แล้วเป็นพ่อของตุ้ยไม่ได้ ไม่ให้ ไม่ได้ ตุ้ยมีผู้ปกครองแล้ว ชื่อตุ้ยค่ะชื่อต่อได้ไหมไม่ได้เอ๊ะหรือว่าซื้อต่อนะไม่ได้ น้องเอาเชือกรัดคอทำไม จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันเป็น choker แต่ว่า แบบเหนียงน้องอ่ะเหนียงคือน้องตุ้ยมากไงมันเลยกดจาก choker เส้นหนาๆกลายเป็นแบบด้ายเส้นเล็กๆค่ะ อันนี้ของลูกตุ้ย ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ คนไทยไปเรื่อยไปเปื่อยด้วยค่ะไม่ใช่ไปเรื่อยอย่างเดียวน้องหายใจยังไง อันนี้รูจมูกน้องนะคะอันนี้ไม่ใช่ปากนะอันนี้รูจมูกมีรูเดียว มีรูเดียวตุ้ยมีแฟนหรือยังยังไม่ให้มีไม่ได้ ห้ามจีบวันก่อน ยังป้อนข้าวอยู่เลย ใช่ ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยไม่ได้ไม่ให้ ตุ้ยมีปากไหมมีแต่เม้มไว้ไม่ให้ใครเห็น ตุ้ยรับลูกสะใภ้ไม่ได้ ไม่ได้ ตุ้ยจะมีน้องไหม ไม่รู้ ไม่รู้ตอนนี้คนสนใจตุ้ย จะเอาแม่ตุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ วิเชียรอายุเท่าไหร่โทษนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงวิเชียรคือหมายถึงตั้งชื่อว่าเป็นชื่อจริงของตุ้ยหรือว่าวิเชียรคือหมายถึงคนนี้ น้องพูดได้ไหมน้องพูดได้แต่ตอนนี้น้องเลือกที่จะไม่พูด ค่ะ ใช่ ตุ้ยกี่ขวบ ประมาณ8 นาทีค่ะเพิ่งเกิดมา8 นาที ใช่ ตุ้ยตัดผมทรงอะไร คือจริงๆอ่ะน้องผมเป็นบ๊อบเลยค่ะแต่ตอนนี้ไถกลาง แล้วเหลือผมข้างอันนี้ไม่ใช่หูนะคะอันนี้ผมข้างน้องไม่ได้ง่วงค่ะ ใช่ ใช่8 นาทีนี่แต่กำลังจะ9 นาทีแล้วตุ้ยกำลังจะ9 นาทีแล้ว ตุ้ย9 นาที happy ดีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ happy birthday ตุ้ยนะคะ เดี๋ยว10 นาทีจะ happy birthday ตุ้ยอีกไหมคะ ผิดหวังที่มีลูกแต่เด็กไม่เด็กแล้วนี่38แล้วมีได้ อยากทราบทรงคิ้วตุ้ยได้เดี๋ยวรีวิวให้นะแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของเล่นตุ้ยออกไปก่อน นี่คือพี่เลี้ยงตุ้ยนะ ไม่ใช่สาวนะแต่นี่พี่เลี้ยงตุ้ย ตุ้ยต้องเลี้ยง2 คนตุ้ยเลี้ยงคนเดียวไม่ได้ รุ่นเดียวกันเหรอเอาเธออายุ9 นาทีเหมือนตุ้ยเลยเหรอรุ่นเดียวกับตุ้ยเหรออันนี้พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยงตุ้ยตุ้ยนั่งอาซ่า ตุ้ยไม่ได้นั่งอาซ่าค่ะ นี่อ่ะให้ดูคิ้วนะดูทรงคิ้วเห็นคิ้วตุ้ยไหม นี่ไปสักคิ้วมาเห็นไหม เนี่ยน้องไปสักคิ้วมาทุกคนคิ้วมีแค่นี้ คิ้วมีแค่นี้ว้าวว้าวเลยสิว้าว ตุ้ยมีคอค่ะแต่ตุ้ยไม่ชอบให้ใครเห็นนี่ว้าวไหมล่ะเสีย3 มิติ นี่3 มิติ ป้อมวินิตค่ะร้านป้อมวินิต อันนี้ต้องจองพี่ป้อมวินิตเท่านั้นนะ ตุ้ยไม่ใส่เสื้อ คือ ใส่แล้วขาดไปแล้วค่ะ เกือบ8 นาทีสักคิ้วตอนไหนตอน2 นาทีค่ะ ใช่ อ่ะสวัสดีทุกคนเร็วลูกสวัสดี สวัสดีดีๆเอามือเข้า ตุ้ยเอามือเข้าตุ้ยเอามือเข้าเอ๊ะ ตุ้ยเอามือเข้าลูก10 นาทียังคะ Happy Birthday ตุ้ยไหมคะ พี่เลี้ยงตุ้ยชื่ออะไรเหรอคะ ถ้าไม่แหวกไม่เห็นคิ้ว เธอ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่สักแบบ 3D 6D อะไรนะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะเธอต้องใส่แว่นอันเนี้ย 9D เธอต้องใส่แว่นเธอถึงจะเห็นคิ้วจะอุยออกมาเลยแต่อันเนี้ยเธอไม่ได้ใส่แว่นไงมิติมันเลยน้อยเนี่ยคิ้วเนี่ย มิติมันเลยน้อยแต่ถ้าเธอมีแว่นไอ้ตรงนั้นอะมีแว่นที่บ้านอะนึกออกไหมเหมือนเวลาเข้าโรงหนังอะเธอจะเห็นมันอุยออกมาแบบ 9D ใช่ เนี่ยค่ะอันนี้อาจารย์ป้อมวินิจศักดิ์ให้นะคะ อาจารย์ป้อม อ้าวน้องบินสวัสดีลูก น้องบินดูสิอันนี้คือคนไม่ได้มาดูพี่นะคนมาดูน้องตุ้ย ใช่มีข้างเดียวบูลลี่นะ อันนี้คุณบูลลี่คิดถึงลูกคิดถึงไว้เจอกันตามงานบุญเหมือนเดิมนะ ไว้เจอกัน นี่หวัดดีพี่บินอุ้ยขอบคุณพี่บินลูกนี่พี่บินให้ติ๊กเกอร์หนูลูกขอบคุณ เอ๊ะบอกให้ขอบแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมันต้องพับพุงเข้าไปนิดนึงถึงจะขอบคุณได้โอเคขอบคุณค่ะโอ้นี่เขมวแก้มไง น้องเขมวแก้ม ตุ้ยมือชื่อจริงไหมโอ้ต้องมีคนตั้งให้แล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องต้องเขมวปกติเขมวเนี่ยมันต้องให้มันผอมข้างใช่ไหมอันนี้ต้องแบบกดกลางเขมวกลางเข้าไป มืออย่าแข็งลูกขอบคุณพี่บินขอบคุณค่ะขอบคุณนี่เขมวไปถึงแก้ม ตุ้ยเป็นเสาหลักใช่ตุ้ยชื่อตติยาเหรอ ตุ้ยมือไม่ถึง โอ้ยตุ้ยเอ้ย10 นาทียังคะ10 นาทียังนี่อายุ10 นาทีแล้วนะ พาตุ้ยมากองหน่อยเอายายแก้ม ยายแก้มเธอแอบมาดูฉันเหรอ อ๋อ8 นาทียังไม่รู้เรื่อง แฟนคลับค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ตุ้ยหนุ่ย ตุ้ยหนุ่ย แก้มขายไปซิว่าฟากฟ้าเนี่ยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเธอขายซิเธอถ่ายให้ละครเราหน้าดูซิ ว่าคนเล่นตั้งใจเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ช่วยหนึ่งไม่ตั้งใจกำกับอ่ะ ขอสัญชาติตุ้ยเหรอคะ เอาจริงๆนะใครอยากได้ไหมตุ้ยมาจากญี่ปุ่น ตุ้ยฟากฟ้าสามมิติโทษนะอันนี้เหมือนข่าวสามมิติเหมือนกันนะคะเพลงขึ้นเลยไหมฮะเธอ ขายละครให้น่าดูเดี๋ยวนี้แก้มเร็วๆจะปักคอมเมนต์ไว้ เป็นนางเอกแล้วเล่นตลกไม่ตลกนะคะนี่เรื่องนี่หนังชีวิตนะหนังชีวิตตุ้ยปล่อยไหมไม่ปล่อยไม่เห็นหรอ ชื่อตะตุ่งตวงโอเคตุ้ยชื่อตะตุ่งตวงได้ตะตุ่งตวง ตุ้ยมีแฟนไม่ให้มีค่ะไม่ให้มี ไม่ให้มีนี่เขายังติดแม่เลยเห็นไหมเขายังติดอยู่เลย เห็นไหม เราโตแล้วออกไป ออกไปตุ้ยหนูโตแล้วลูกหนู10 นาทีแล้วนะหนูอายุ10 นาทีแล้วหนูต้อง ตุ้ย ไม่เอา ตุ้ยอย่าติดแม่แบบนี้ไม่เอาตุ้ย อะไรนะ ไม่ได้ไม่มีแฟน สงสารตุ้ยสงสารทำไมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง สงสารตุ้ยเนื่องในโอกาสอะไรคะ ตุ้ยยิ้มแฉ่งนี่ยิ้มอยู่ใช่ คมแฝกโอ้โห คมแฝกน่าจะ โอ้ยไม่น่าเชื่อจะ20 ปีแล้วเนี่ย ใช่อายุ10 นาที หิวไหมไม่หิว ตุ้ยอยากมีน้องไหม หนูมีน้องหนูก็แย่งน้องกินลูก ติด เนี่ยตุ้ยออกตุ้ย ตุ้ยไม่เอา ตุ้ย11หรือยังน่าจะ11 นาทีแล้วค่ะ อย่ามองอย่างนั้นตุ้ย ไม่เอานะ หนูคิดหนูจะร้องไห้หรอหนูคิดถึงใครหรือเปล่า หนูคิดถึงแม่ก็คิดถึงเขาเหมือนกัน <laughs> ตุ้ย ไม่เป็นไรลูกตุ้ยเปลี่ยนเพิร์ดไหมเดี๋ยวเปลี่ยนเพิร์ดให้ตุ้ยกันดีกว่ากลิ่นตุตุมันหนักแล้วเนี่ยนี่จริงๆไม่ใช่ตัวหนักนะคะหนักแพมเพิร์สหนักแพมเพิร์สละ หนักแพมเพิร์ส ตุ้ยแอบมองสาวตุ้ย ไม่เอาลูก แล้วจริงๆนะตรงนี้ตุ้ยคืออะไรเนี่ยนี่คือลายหลังหนูเหรอ ลายหนูใหญ่กว่าหางหนูอีกนะลูก จีบตุ้ย เป็นปานเหรอ ใช่ ตุ้ยไม่ได้หนักนะตุ้ยหนักเพิดค่ะตุ้ยหนักเพิด ไป ผูกหัวไหมเอาไหมตุ้ยแอบแม่สักหนูสักอะไรมาป่ะเนี่ย ไหนดิ ปาน น่ารักมากเพิ่งดูรูปแบบใครสดขอบคุณนะคะเดี๋ยวผูกหัวให้ตุ้ยก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน อ๋อ ใช่เราเป็นหนุ่มหล่อลูก จีบพี่เชียร์ ไม่ได้จีบไม่ได้ ตุ้ยไม่ให้จีบตุ้ยบอกแม่แม่จีบไม่ได้แล้วมีเจ้าของแล้ว โทษนะ ตุ้ยลูก ทุกคน มันผูกไม่ได้อะตอนเนี้ย มันเหลืออะแค่เนี้ย อ๋อคออ่อนอยู่ ผ้าผืนเลยอ๋อตุ้ยไม่ผิดโอเค ตุ้ยทำบัตรประชาชนยังค่ะต้องรอ15ก่อนเพราะตอนนี้อายุแค่10 นาทีเองค่ะ ผ้าเล็กไม่เล็กนะ น้องผมยาวแล้วเหรอตัดได้แล้ว ไม่เอา11 นาทีแล้วโอเค น่ารักไหมคะ ตุ้ยไม่มีเสื้อใช่ตุ้ยไม่มีนี่ เห็นไหมโอเคให้อยู่นั้นพอละคิวหน้าต้องเจอตุ้ยใช่ แก้มคงบอกว่า ทำงานเล่นละครตั้งใจให้เหมือนแบบอิมพอไว้กับตุ้ยหน่อย <laughs> มีกางเกงไหม มีค่ะแต่ตุ้ยร้อนอยู่พอดีเพิ่งเปลี่ยนเพิร์ดค่ะเพิ่งเปลี่ยนเพิร์ด มันเลย เดี๋ยวชื้นใช่ค่ะไม่โป๊ค่ะไม่โป๊ไม่โป๊ ใช่ <laughs> เดี๋ยวก่อนไลฟ์ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที อ๋อเขาคิดว่าฉันขายตุ๊กตาปะเนี่ย ทุกคนเขาคิดว่าฉันขายตุ๊กตา ทำไงดีอะ เธอมีหน้าคนดูลดลงเขาคิดว่าฉันขายตุ้ย ก็ว่าแล้วทำไมอยู่ดีคนหายไปไหนหมดเธอเขาคิดว่าฉันขายเธอตอนเนี้ย เนี่ยไลฟ์โดนจำกัดเลยนี่โดนจำกัดแล้ว อ้าวไปเลยทีนี้ คุณกำเก่าคุณกำเก่าคุณมาส่งแสงสว่างให้ดิฉัน นี่ไงไลฟ์คุณไม่มีสิทธิ์แนะนำ เป็นเวลา10 นาที เนื่องจากคุณอาจกำลังจะโปรโมทแบรนด์อยู่ นี่โดนไปเลย10 นาทีพวกเรา แล้วก็ไลฟ์คุณมีธีมที่อาจจะทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจ โอ้ คุณแม่ อ๋อต้องเอาตุ้ยออกไปก่อนไหมตุ้ยหนูออกไปจากเฟรมก่อนนะลูกตอนนี้โดนจำกัดเป็นเวลา10 นาทีแล้ว จริง โอ้ชอบอ่ะ โอ้ my goodness ตุ้ยทำคนไม่สบายใจนี่เรื่องจริงนะตุ้ยกำลังทำให้ผู้ชมบางส่วนรู้สึกไม่สบายใจ ตายแล้วคุณแม่ ยังไงอะ ไม่มีสินค้าโชว์ไม่ได้ขายของค่ะ เอาละตุ้ยสร้างงานละตุ้ยไม่สบายใจเองตุ้ยเขากดบล็อกฉันเองหรือเปล่าเนี่ย ฮะ แรงมาก ตลกอ่ะตอนนี้เวลาเพิ่งผ่านไป2 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ตุ้ยเสียใจฉันเสียใจกว่าตุ้ยตอนนี้อยู่ดีๆฉันก็โดนจำกัดไลฟ์เพราะว่าเขาหาว่าฉันขายตุ้ย อ๋อพูดคำว่าโลปูเหรอ อ๋อโลปูไม่ได้ อ๋อเหรอ เลยทำให้ ผู้คนไม่สบายใจเหรออุ้ยตายแล้วคุณแม่ AI คุณแม่ AI ตายละแรงมาก ตุ้ยต้องเข้านอนสงสัย อ๋อเหรอโอ้ตายละสงสัยเป็นอย่างนั้นขอบคุณนะคะที่มา เขาเรียกว่าอะไรอะมาให้ความรู้ มาให้ความรู้ จริงคนลดแบบลดไปเลยอะจาก 2,000 อะ ลงไลฟ์ก่อนไหมลงไลฟ์ก่อนช่วยไหม หรือยังไง หรือว่าเราจะเพราะตอนนี้มันเหลือ7 นาทีละ ตลกอะเอาไหมเราก็ไลฟ์ไปเหอะ เหรอช่วยเหรอ โอเคโอเค โอเค ลงก่อนนะลงก่อนโอเคเดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะคะแป๊บนึงนะคะทุกคน สักครู่นะคะสักครู่นะคะ <laughs>